หืม
โดนยัง
ยัง ดึงแล้วแต่ไม่ติด
ว้าวนะแจ็คมาแล้วนะครับตัวแรกนะฮะ hand line นะฮะลงปุ๊บกินปั๊บ เหลือแต่เจ๊พรของเรายังไม่โดนนะครับ
อืม
โอ้ยโดนแล้วนะฮะโอ้โหหมิ่นประมาทไม่ได้เลยหมิ่นประมาทไม่ได
อื้ มโอ้
นะโอ้ยโอ้ยโอ้ย ตัวกำลังดี อ่ะ มาดูนะแจ็คนะฮะนะแจ็ค
โอ้ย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 
ส่ง hand line ไปแล้วนะครับ นะแจ็คบอกหมายนี้หมายเด็ด กินแน่นอน
อ้าวปลาหายหมด
โอ้ยโดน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 ตัวยกเลยยกเลยยกยกนี่โอ้โห
อืม
โอ้โหโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์หน่อย
อืม
นี่นะฮะตัวใหญ่กำลังดีนะครับ สงสัยตากล้องจะอยู่ไม่ได้นะครับ ขอตกด้วยได้ไหมอ่ะ
โอ้ย ไหนล่ะ อืม
โอ้โหนะแจ็คโดนแล้วครับนะแจ็คโดนแล้วนี่นะฮะตัวใหญ่ไซโตนะฮะ
นี่ใหญ่
ไซส์กำลังน่ารักนะฮะกำลังพอดีกินนะครับ นะฮะทอดก็ได้ต้มก็ดีนะครับไซส์นี้ นะฮะ กำลังเข้ากินเรื่อยๆอยู่นะครับ อืม โดนยัง
ยัง
เหยื่อตกปลากดสังทองนะฮะเหยื่อตกปลากดรจนานะครับเหยื่อตกปลากดแปดเซียนนะครับ นะฮะวันนี้มา featuring กันนะครับ นะฮะ มาตกปลากดนะครับ หมายคลองนะครับ หมายแม่น้ำนะครับหมายแม่น้ำ อันนี้ลำน้ำชีนะครับลำน้ำชี โอ้โหนะแจ็คโดนอีกแล้วนะครับเนี่ยนะแจ็คโดนอีกแล้วเจ๊เจ๊โดนยังเจ๊โดนอีกแล้วโอ้โหยกเลยยกยกนี่โชว์ นี่หลุดพอดีนะฮะหลุดพอดีนะฮะ
อืม
ไม่ต้องปลดให้ยากเจ๊ก็ว่าอย่างนั้นนะครับ นะฮะโอ้โห ส่งเหยื่อต่อไปเลย เออ กินยัง
ยัง
โอ้ยนะแจ็คโดนอีกแล้วนะฮะดึงเอาดึงเอาเลยฮะท้ายเรือ นะฮะ นี่ฮะตัวใหญ่ไซส์สวยนะฮะไซส์กำลังดีนะครับ เจ๊พรไม่ยอมแพ้นะครับ ได้เกี่ยวเหยื่อลงไปไหมเมื่อกี้นี่ รีบจัด
เดี๋ยว รีบแล้วเนาะเดี๋ยวไม่ทัน
นี่ หลุด นี่อู้ตัวใหญ่ไหมยกเลย นี่ โอ้ นะฮะ เข้าเรื่อยๆนะครับเข้าเรื่อยๆนะครับ ไม่ยอมแพ้นะแจ็คเลยนะฮะเจพรของเรานะครับ หนึ่งต่อหนึ่งนะฮะ เหยื่อตกปรากฏสังทองเนาะโดนอีกแล้ว ไม่อยู่นะฮะวัดวืดนะครับ นะฮะ น้องพรนะคะเหยื่อตกปรากฏรจนาเป็นยังไง มีตัวไหมมีตัวหรือยังมีตัวหรือยัง
ยัง
ไซโลมาโชว์หน่อยฮะไซโล โอ้ยนะแจ็คเอาต่อ
ปลาเข้าไวแท้
หมดตัวหรือยัง หมดตัวนะฮะมาถึงกินปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหมดตัว เอาเจ๊โชยตัวหนึ่งปิดเกม โอ้ย น่าจะเป็นตัวเล็ก รอเจ๊ปิดเกมตัวนี้ก่อนนะครับ โอ้ยปิดจนได้ยกเลยนี่โชว์หน่อยโชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อยนี่โอเคไปแล้วครับ